ถ้าเกิดอยากพูดภาษาอังกฤษได้จำเป็นจะต้องรู้ทั้ง 12 tense ก่อนไหม ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าจากการ research เนี่ยคอมฟี่ไปเจอคลิปหนึ่งเขาบอกว่ามีแค่ 5 tense เท่านั้นที่เราใช้บ่อยในชีวิตประจำวันในการพูด 90-95%ในภาษาอังกฤษเลย tense ที่ 1 ที่ใช้บ่อยก็คือ present simple present simple คืออะไร ก็คือการทำอะไรง่ายๆ ตัวอย่างเช่น She goes to school. He goes to the mall. เขาไปตลาด เธอไปโรงเรียนเนี่ย เป็นการเล่าอะไรที่มันง่ายๆในชีวิตประจำวันในปัจจุบันค่ะ แล้วก็อันดับ 2 ที่เราใช้บ่อยในภาษาอังกฤษก็คือ past simple past simple ก็คือการทำอะไรในอดีต ตัวอย่างเช่น I ate an apple yesterday ประมาณนี้ค่ะ ก็คือการทำอะไรในอดีตนั่นเอง tense อันดับ 3 ที่เราใช้บ่อยก็คือ future tense นั่นเอง future tense ก็คือการเอา will เข้ามาช่วย ตัวอย่างเช่น I will drink coffee tomorrow. ฉันจะดื่มกาแฟพรุ่งนี้ แล้วก็ tense อันดับ 4 ที่เราใช้บ่อยนะคะ ก็คือ present perfect จำง่ายๆก็คือการพูดว่าทำอะไรแล้วหรือ